Welcome back to Daily Drive วันนี้เรากลับมาอีกครั้ง พร้อมเรื่องราวสุดพิเศษเกี่ยวกับรถที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Isuzu KB สี่สิบเอ็ด รถกระบะเจเนอเรชั่นใหม่ ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างลับๆในวงในของอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศไทย และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักมันแบบลึกที่สุดเท่าที่ข้อมูลลับจะหลุดออกมาได้บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสาย กระบะสายลุยหรือแฟน Isuzu ตัวยงคุณห้ามพลาดเด็ดขาด ว่ากันว่าการออกแบบของ เค บี สี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Isuzu ได้พัฒนาโดยอิงจากโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมแต่ยังคงเอกลักษณ์สไตล์คลาสสิกของตระกูล เค บี เอาไว้ครบถ้วนด้านหน้ารถถูกปรับให้ดุดันขึ้นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางเฉียบกว่าเดิมเพิ่มคาแรคเตอร์ที่เฉียบคมขึ้นทันทีที่มองเห็นส่วนกระจังหน้าใช้ดีไซน์ทรงเหลี่ยมแบบย้อนยุคแต่ให้ความทันสมัยในเวลาเดียวกันซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า เค บี สี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่ จะกลายเป็นรถกระบะที่ผสานความคลาสสิกกับความล้ำสมัยได้ดีที่สุดเท่าที่ Isuzu เคยทำมา มีข่าวลับออกมาว่า เค บี สี่สิบเอ็ด จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ ที่ Isuzu พัฒนาขึ้น เพื่อให้เหมาะกับทั้งการประหยัดน้ำมันและกำลังลากที่มหาศาลเครื่องยนต์ใหม่นี้คาดว่าจะมีแรงม้ามากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆและอาจจะมีระบบไฮบริดเสริมกำลังในบางรุ่นย่อยเพื่อเพิ่มแรงบิดตอนออกตัวรวมถึงตอบโจทย์ยุคใหม่ที่ต้องการความประหยัดและปล่อยมลพิษน้อยลงแต่แม้ข้อมูลจะยังไม่ถูกเปิดเผยแบบเป็นทางการแหล่งข่าววงในยืนยันว่าความแรงไม่มีลดอย่างแน่นอน ห้องโดยสารของ เค บี สี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกพูดถึงเงียบๆว่าจะยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดวัสดุภายในจะถูกเปลี่ยนมาใช้แบบพรีเมียมมากขึ้นทั้งแผงคอนโซลที่เป็นดีไซน์ใหม่ หน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่าเดิม และระบบเชื่อมต่อที่รองรับการใช้งานในชีวิตจริงของคนไทยเช่นระบบนำทางที่อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยและกล้องมองรอบคันความละเอียดสูงซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้กระบะในยุคนี้ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆช่วงล่างก็เป็นอีกประเด็นใหญ่ที่แฟนๆให้ความสนใจมีข่าวรั่วๆมาว่า Isuzu ปรับจูนช่วงล่างของ เค บี สี่สิบเอ็ด ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เกาะถนนดีขึ้นนุ่มขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบรถกระบะสำหรับลุยทุกเส้นทางไม่ว่าบนถนนลาดยางความเร็วสูงถนนลูกรังหรือเส้นทางออฟโรดที่เต็มไปด้วยก้อนหินและโคลนทั้งหมดนี้ทำให้ เค บี สี่สิบเอ็ด ใหม่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ขับดีสุดในตลาดเมื่อเปิดตัวจริง อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้คือ Isuzu ตั้งใจจะใช้ เค บี สี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่เจาะตลาดเอเชียโดยเฉพาะโดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งเป็นฐานใหญ่ของผู้ใช้กระบะพวกเขาจึงใส่ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์คนไทยเช่นพวงมาลัย power ไฟฟ้าปรับน้ำหนักอัตโนมัติระบบช่วยทรงตัวบนทางลาดชันและโหมดขับขี่แบบใหม่ที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับภูมิประเทศในบ้านเราโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นโหมดลุยน้ำโหมดลุยโคลนหรือโหมดประหยัดน้ำมันสำหรับขับในเมือง ดีไซน์ด้านท้ายของ เค บี สี่สิบเอ็ด ก็ถูกปรับใหม่ ให้มีความแข็งแรงขึ้น แต่ยังคงความเป็นรถกระบะขนของแบบแท้จริงฝากระบะท้ายคาดว่าจะมีระบบผ่อนแรงเปิดปิดแบบใหม่ ที่ใช้งานง่ายขึ้น และยังมีข่าวว่า Isuzu อาจเพิ่มไฟท้ายเลดแบบ Sequential มาให้ในบางรุ่นย่อยเพื่อเพิ่มความทันสมัย และความโดดเด่นเวลาใช้งานบนท้องถนนยามค่ำคืน เรื่องราคายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ข้อมูลวงในบอกมาว่า เค บี สี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก จะยังคงเป็นรถกระบะที่มีราคาคุ้มค่าเหมือนเดิม ไม่ได้ขยับขึ้นแรงจนเข้าถึงยากแต่ยังคงให้ฟีเจอร์ และเทคโนโลยีที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนั่นทำให้หลายคนตั้งตารอว่าเมื่อเปิดตัวจริงมันจะเปลี่ยน